สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาถ่ายแบบ สบายสบายครับ กับบรรยากาศหมอกเทิงยอดภูเขาครับ ตอนนี้ก็เวลา แปด นาฬิกาห้าสิบนาทีครับตอนนี้ หมอกยังบ่ทันจางอยู่ครับเทิงยอดภูเขาครับครับ หลายครับหนาครับ นี่ครับ เขาเป็นหนาครับ อันนี้ก็ เฟืองที่เพิ่นอัดไว้ครับอัด เฟืองที่อัดครับเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ ก้อนใหญ่ปานใด นะครับ ที่อัดไว้นะครับผม นี่ครับเพิ่นกำลัง ตากไว้อยู่เฟืองเราก็สิมาอัดใหม่รถ นะครับ นี่ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นครับ เย็นจนหนาวหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเย็นแบบเย็นลมเย็นเวลาร้อนแล้วลมพัดมาเย็นเดะนี่เย็นเยือกๆจนหนาวพู้นล่ะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มใส่เสื้อกันหนาวเฮ็ดงานแล้ว ครับ นี่ครับ ตอนนี้ภูเขาครับภูเขาไปเบิดเป็นแถวเลยครับแถว หมอกเดะนี่ครับมัวๆ หมอกทั้งนั้นเลยครับตอนเช้าๆนี่เอ้ยหลายคัก ครับ ประมาณหกโมงเช้านี่หนาตึบเลยครับ หมอกทั้งนั้นครับผม นะ นี่ก็ ข้าวเพิ่นเกี่ยวแล้วกำลังสิ แตกหน่อออกมาใหม่อีกแล้วครับนี่ครับ ครับ บรรยากาศ บ้านเขาเจ้าก็สิอยู่เทิงภูเทิงเขานะครับเฮ็ดหลังน้อยน้อย ครับบ่หลังใหญ่เดะครับพี่น้อง หลังน้อยน้อยครับ แต่ข้างในเขาเจ้านี่หรูหราหมาเห่าเลยครับโอ้ยสุดยอด อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนี่ครบครันเลยครับ นี่ครับ งามครับ บ่ธรรมดาบ้านเพิ่นแม้หลังน้อย แต่ว่า อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องสอยนี่ ครบทุกบ้านเลยครับ เยี่ยมเลยครับดีมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับเอ้ย บ้านเราหนาวปานนี้คือสิบ่ออกไปไสเนาะครับนี่เนาะ อือฮึ เช้าเช้าก็หนาวอยู่ครับ สุดยอดเบิดอยู่หั้นเรื่องหนาวเทิงเย็น เอาครับฝาก คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ